นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโต
ภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโต
ภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโต
ภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เอเตมยังพันเต
เอเตมะยังพันเต
สุจิระปรินิพพุตัมปิ
สุจิระปรินิพพุตัมปิ
ตังภควันตัง
ตังภัคควันตัง
สรณังคัจฉามะ
สรณังคัจฉามะ
ธัมมันจะสังฆัญจะ
ธัมมันจะสังฆัญจะ
พุทธมามิกาติ
พุทธมามกาติ
โนสังโฆทาเรตุ
โนสังโฆทาเรตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
แม้เสด็จปรินิพพานนานแล้ว
แม้เสด็จปรินิพพานนานแล้ว
กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
เป็นสรณะ
เป็นสรณะ
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ได้โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายว่า
ได้โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายว่า
เป็นพุทธมามกะ
เป็นพุทธมามกะ